วางของแป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋อตุ๊กตาขอบคุณครับขอบคุณครับมีด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเลยครับ เดี๋ยวเราพิธีมอบตุ๊กตาแป๊บหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ ปรบมือหน่อยครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะตุ๊กตาตัวใหญ่มากเดี๋ยวเอาไปกรอบที่บ้าน นะครับ วันนี้นะฮะ จะบอกว่ามีความสุขจริงๆนะครับเห็นหลายๆคนเนี่ยก็ยังเป็นบรรยากาศ ของวันสงกรานต์อยู่นะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยที่ มีความสุขมากๆเลยผมครับได้มีโอกาสมาที่นี่นะฮะแล้วก็แฟนๆเพลงก็ คับคั่งมากๆเลยนะฮะรู้สึกว่าดีใจครับเพราะว่ากันก็ไม่มีโอกาสได้มางานแบบนี้ เยอะมากคือพี่กันก็ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวซื้อเสื้อให้ใหม่น่ารักมากเอาเสื้อตัวนี้ให้เลยเหรอ เดี๋ยวถอดให้เลยเหรอไม่ดีมั้ง นะฮะ น่ารักจริงๆเลยคนพิจิตรแล้วก็นะคนพิจิตรเขาพูดเหน่อกันไหมครับ ไม่เหน่อ พูดเหมือนกรุงเทพเลยป่ะ อันนี้สุพรรณสุพรรณ นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าการเป็นคนสุพรรณนะครับแล้วก็จะบอกว่า คนสุพรรณเหน่อใช่ครับคนสุพรรณเหน่อกว่าพิจิตรนะครับแต่ว่าคนพิจิตรเนี่ย มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าน่ารัก ใช่คนพิจิตรน่ารักมากคนกรุงเทพก็น่ารักใช่ไหม คนสุพรรณน่ารักที่สุด ขอบคุณครับ นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตวางนี้นะครับผม เพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่กันเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยมีความรู้สึกแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่กันชอบมากๆเลยนะฮะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าแพ้คำว่ารักนะครับรู้จักหรือเปล่า ถ้ารู้จักก็ร้องตามกันได้ไปร้องกันเลยดีกว่าครับผม ด้านนี้ไม่เจอกันเลย ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับผม เจ็บในทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันวางใจ เชื่อใจทุกส่วน คนบางคนเข้ามาท ให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารัก ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแค่คำว่ารักได้ไหม คนที่จะคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คนเดียวที่ทำให้ฉันเสียใจ ทำให้ฉันเสียใจ มากมายที่เธอ คนเดียวที่ฉันต้องพ่ายแพ้ ยิ่งนั้น คำว่ารักคำเดียวที่ต้องการ ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่ารักแค่คนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแค่คำว่ารัก ได้ไหม คนที่จะคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า จะบอกกันได้ไหม อย่ารักแค่คนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแค่คำว่ารักได้ไหม คนที่จะคิดจะ บอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี รักของเธอ ด้านหลังสบายดีไหมครับผม เย้น่ารักมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ